ตอนที่ยี่สิบสอง ชาตินี้ข้าจะไม่ทำผิดต่อเจ้า ข้าจะกลับมาพร้อมชัยชนะอันยิ่งใหญ่เพื่อแลกกับตัวเจ้า ได้ยินมาว่าแม่ทัพหลี่เทียนหลัวได้รับชัยชนะกลับมา แถมยังแต่งงานกับคุณชายใหญ่ บุตรชายของเวินกัวกง งานแต่งนี้มีเวินกัวกงเป็นเจ้าภาพ ช่างเป็นคู่ที่เหมาะสมกันจริงๆ มิน่าล่ะ ท่านแม่ทัพถึงยังอยู่ที่เมืองหลวง ไม่อยากกลับเหยียนโจวที่แท้ได้แต่งงานกับหนุ่มรูปงามนี่เองอะ เป็นไปไม่ได้ นางไม่มีทางทอดทิ้งข้า เพื่อนาง ข้าเคยยอมทิ้งทุกอย่าง เพื่อนาง ข้ากล้าที่จะขัดแย้งกับอาจารย์ ทำให้สำนักต้องอับอาย สิ่งที่ได้กลับมาคือชีวิตที่ตัวเองทำพัง แม้แต่สิ่งที่ข้ารัก ข้าก็ยอมทิ้งมันไป เย่ฉิง เจ้าเสียใจไหม ครอบครัว อาจารย์ ศิษย์พี่ ศิษย์น้อง สิ่งที่รัก ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ถ้าจะบอกว่าไม่เสียใจ ก็คงจะโกหก และหากพูดว่าไม่รักนางแล้ว ก็คงจะโกหกเช่นกัน ตอนนี้ข้าจะยังมอบทุกอย่างของข้าให้คนอย่างนางได้อีกหรือ ข้าไม่สามารถกลับไปช่วงเวลานั้นได้อีกต่อไปแล้ว คืนนี้ข้ากลับช้าได้ ไม่น่าจะเป็นอะไรนะ เพราะว่าพ่อกลับบ้านดึก วันนี้เล่นบทบาทสมมุติกันไหม ข้าจะเล่นเป็นฮ่องเต้ ฝ่าบาท ไม่ใช่ตกลงกันแล้วหรือว่าจะแต่งตั้งข้าเป็นฮองเฮาน่ะ ข้ามาถึงก่อน ข้าก็อยากเป็นฮองเฮา สนมทั้งหลาย ไม่ต้องแย่งกัน พรุ่งนี้ใครปีนกำแพงโคลนได้สูงที่สุด จะได้เป็นฮองเฮาของข้า ข้าจะยิ่งโปรดพวกเจ้าหากพวกเจ้าเอาอาหารอร่อยๆมาส่งให้ฮ่องเต้ทุกวัน แต่งตั้งจางซานเอ๋อเป็นจิ้นอ๋องก่อนก็แล้วกัน ต่อไปก็คือซานจิ้นอ๋อง ฮ่องเต้ ชื่อนี้มันแปลกนะ หว่างเอ้อโกแต่งตั้งเป็น อืม ไม่ลำเอียง งั้นแต่งตั้งเป็นจิ้นอ๋องเหมือนกัน ต่อไปเป็นเอ้อจิ้นอ๋อง ฝ่าบาทเชิญดื่มน้ำ หากพี่ไม่ลำเอียง ทำไมไม่แต่งตั้งข้าล่ะ เจ้าไม่ชอบที่ข้าอ้วนงั้นเหรอ เด็กผู้ชายอ้วนนะ ไม่มีใครคนแต่งงานด้วยนะ เจ้าไปลดความอ้วนก่อนเถอะ ฝ่าบาทเลือกข้า ไม่ ฝ่าบาทต้องเลือกข้าก่อน อย่ารีบ อย่ารีบ ข้าเลือกพวกเจ้าทั้งสองนั่นแหละ พี่นัวนัว พ่อพี่กลับมาแล้ว นัวนัว เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ อะ พ่อ เป็นเด็กเป็นเล็กไม่รู้จักทำในสิ่งที่ควร ชอบทำตามแม่เจ้า ผู้หญิงไม่ดี อาพ่ออย่าตีข้าเลย ปกติข้าสั่งสอนเจ้ายังไง ต้องรักเดียวใจเดียว เสมอต้นเสมอปลายกับคนรัก อย่าหลายใจเจ้าชู้ไปเรื่อย พ่อ ท่านเป็นอะไรนะ ทำไมถึงโกรธขนาดนั้นนะหรือว่าเป็นเพราะข้าไม่แต่งตั้งพ่างโฉงเป็นจิ้นอ๋อง ไม่ใช่ ท่านนะ หยุดตีเถอะ พวกเราไม่เล่นแล้วก็ได้อะท่านตีนาง ข้า ข้าสงสารอะ เกิดอะไรขึ้น เออโก เจ้าสร้างเรื่องอีกแล้วใช่ไหม แม่ หวางชุนฮวา ขอโทษนะ ลูกชายข้าซน วันนี้ข้าทำงานกลับมาดึกเลยไม่ได้ขังเขาไว้ในห้อง ไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไรหรอก พวกเด็กๆก็แค่เล่นซุกซนกันน่ะ เป็นเพราะนัวนัวลูกข้าไม่รู้ภาษา เริ่มดึกแล้ว ไปกันเถอะ ข้าไปส่งพวกเจ้ากลับบ้าน ดึกดึกดื่นดื่นๆเช่นนี้อันตรายนะ